เมื่อโรงไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าได้แล้ว จะส่งให้เราใช้ตามบ้านเรือนเลยไม่ได้ แต่จะต้องส่งไปที่สถานที่ที่เรียกว่าสถานีไฟฟ้าแรงสูง หรือสถานีไฟฟ้าย่อยเสียก่อน สถานีนี้เป็นที่ตั้งอุปกรณ์ตัดตอนไฟฟ้าและอุปกรณ์แปลงแรงดันต่างๆ เพื่อให้ไฟฟ้าอยู่ในรูปที่พร้อมจ่ายไปยังปลายทางต่อไป สถานีไฟฟ้าย่อยแบบนี้ในภาษาอังกฤษเรียกว่า substation มาจากคำว่า station ที่แปลว่าสถานี เช่นในคำว่า train station ที่แปลว่า สถานีรถไฟ เพียงแต่เติม sub เข้าไปด้านหน้า กลายเป็น substation ตัวอย่างเช่น Substations help convert electricity into usable voltages. สถานีไฟฟ้าย่อยช่วยแปลงไฟฟ้าให้มีแรงดันที่นำไปใช้งานได้ เหตุผลที่เมื่อเติม sub ลงไปข้างหน้า station แล้วทำให้กลายเป็นสถานีไฟฟ้าย่อย ก็เพราะ sub ในที่นี้เป็นส่วนเติมหน้าที่หมายถึงส่วนย่อยนั่นเอง ในภาษาอังกฤษยังมีคำอื่นอีกที่เมื่อเติม sub ลงไปด้านหน้าแล้ว ได้ความหมายว่าเป็นส่วนย่อย เช่น หากนำคำว่า group ที่แปลว่ากลุ่ม มาเติม sub เข้าไปด้านหน้า เป็น subgroup ก็จะกลายเป็นกลุ่มย่อยในกลุ่มใหญ่อีกที หรือหากเติม sub ลงไปด้านหน้าคำว่า category ที่แปลว่าประเภท เป็น subcategory ก็จะหมายถึงประเภทย่อยแทน อีกตัวอย่างเช่นคำว่า committee โดดๆแปลว่า คณะกรรมการ แต่เมื่อเติม sub เข้าไปด้านหน้าเป็น subcommittee ก็จะกลายเป็นคณะกรรมการชุดย่อยหรืออนุกรรมการ